ความคืบหน้าของวันนี้นะ ก็ได้ท่อระบาย ได้ท่อระบายลม เนี่ย แล้วก็ท่อระบายน้ำล้น แล้วก็ติดตั้งประตูนะครับ นี่ ติดตั้งประตู แล้วก็ระบบไฟฟ้า นี่มาดูระบบไฟฟ้านะครับ นี่ใช้ได้ด้วย ติดแบบนี้เลยครับ ติดบนผนัง น็อตตัวเดียว แบบนี้เลย แล้วก็เปิดปิดพร้อมกันครับ สวิตช์หนึ่งอัน ไฟกับพัดลมเปิดปิดพร้อมกันเลย นี่เปิดนะครับปั๊บจะดูว่าประสิทธิภาพดูดอากาศได้หรือเปล่า มาดูตรงนี้กัน นี่มาดูช่องนี้ มาดูช่องนี้ ช่องอากาศ เห็นไหม นี่มีลมออกเห็นไหม